เราจะไปปิดหนี้บ้านสองหลัง
ขอบคุณครับ
สองล้านกว่าบาทลุย แต่ต้องทำข้อตกลงหนึ่งอย่างว่า ต้องมีวันหยุดที่ร้านอาทิตย์ละครั้ง
กินนะครับผม
เย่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 
สาขาตลาดเจ้าพรม
โย่วันนี้นะครับเราจะไปปิดหนี้ บ้านสองหลัง หลังแรกเนี่ยติดอยู่ประมาณล้านสี่อีกหลังนึงเนี่ยติดอยู่ประมาณแปดแสนซึ่งเป็นบ้านที่ป้าหนึ่งอยู่นะครับ
กดตังกัน Cash in cash out cash in cash out นี่คือซอยบ้านผมนะ เข้าไปก็เห็นย่ากับป้าหนึ่งนะกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย นี่ย่ากับผมก็คือขายมาอย่างนี้ตั้งแต่อายุสิบสี่ตอนนี้หกสิบแปดแล้วนะ
ครับป้าหนึ่งนะครับ
อ๋อ
อ่า
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เป็นการที่เรา เงินเก้าแสนยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยที่เคยให้ไว้
ครับ
ยังอยู่ไหม
อยู่
ยังอยู่ใช่ไหมโอเค
อยู่อาจจะไม่ครบ
เดี๋ยว อาจจะไม่ครบโอเค
อาจจะไม่ครบ
ได้เลยอ่ะ ให้เปิด
อ่ะให้แม่เปิด
เอาจริงผมก็ลนอยู่นะครับ ตัวผมเองก็ลน
อ่าเรื่องกันเปิด
โอ้ย
ก็รวม พอดีกับเก้าแสนเป็นสองล้านสี่
จริงๆเป็นสองล้านสองนะครับ ผมก็ลนพูดผิดพูดถูก
ปิดบ้านได้ทั้งสองหลัง ทั้งบ้านและพอ ที่อาพออยู่นี่บ้านสวน
มีซีดีให้
ใช่ แล้วก็ บ้านเป็นหนึ่ง
ขอบคุณครับ
อันที่บอกไม่ได้ยิน
นาราด้วยนะคะ ขอให้เจริญเจริญนะทั้งคู่เลยนะ อืมขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่ต้องทำข้อตกลงหนึ่งอย่างว่า ต้องมีวันหยุดที่ร้านอาทิตย์ละครั้ง อ่า วันหยุดที่ร้านอาทิตย์ละครั้งนะครับ
ตอนนี้ก็หยุดทุกทุกเดือนก็จะหยุดอยู่แล้ว เนี่ย
ปิดบ้านสองหลังเลยทั้งบ้านสวนแล้วก็บ้านเป็นหนึ่งหมดเกลี้ยงเรื่องเงียบสองล้านกว่าบาทลุย ข้อแม้ก็คือหยุดร้านอาทิตย์ละครั้ง หยุดร้านอาทิตย์ละครั้ง
อ่าแล้วเราก็ทำสัญญากับย่ากับป้าหนึ่งนะครับ
ครับต้องรัก
ว่าทุกวัน
วายวาย
อ่าให้พี่
พุธต่อจาก
วาย
นานี่นะ
นี้จะเป็นวันหยุดของย่าแล้วก็ป้าหนึ่งแล้วก็ทุกคนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับผม
เย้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 
สาขาตลาดเจ้าพรม
let's go ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วทุกคนนะเราปิดบ้านได้ที่บ้านได้นะครับสองหลังนะครับ
แล้วก็ลงมาบอกนะครับ ลุงกบกับป้าหนุ่มนะครับ ทุกคนก็ช็อกแล้วก็ดีใจนะ
เมื่อกี้ได้คำนวณคร่าวๆก็ถ้าเกิดว่าเราไม่โปะในวันนี้เนี่ยที่บ้านผมจะต้องใช้หนี้ไปอีกประมาณห้าปี กว่าห้าปีหลังหนึ่งสองปีหลังหนึ่งกว่าจะหมดนะครับแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นหนี้ที่ ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเรา
ก็ สิบแปด มีนานะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะ ผมจบบ้านให้ที่บ้านทั้งสองหลังได้นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เชื่อในความฝันของตัวเองนะครับ ลุยครับทุกคน let's go